ตอนที่สิบสี่หน้าที่ หน้าที่ของเจ้าข้อแรกก็คือจะต้องคอยดูแลแม่สามีก็คือมารดาของข้า ข้อที่สองเจ้าจะต้องอบรมเลี้ยงดูบุตรีตัวน้อยให้แก่ข้า นางอายุได้สี่หนาวแล้ว ในเมื่อเจ้าแต่งให้ข้าเจ้าก็มีตำแหน่งเป็นมารดาให้แก่นาง ข้อที่สาม เจ้าจะต้องดูแลบรรดาบ่าวไพร่ในจวนให้ทำหน้าที่ของตนเองให้เรียบร้อย มีอะไรสงสัยก็ให้ปรึกษาท่านพ่อบ้าน ข้าคิดว่าเจ้าคงจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง แม่ทัพหานเหวินซินจบคำกล่าวพร้อมทั้งจ้องหน้าของสาวน้อย แต่ท่านแม่ทัพเจ้าคะคือว่าข้า สลีลาพยายามที่จะกล่าวความต้องการของนางแต่ยังไม่ทันจบคำพูดก็ถูกยับยั้งด้วยเสียงเกรี้ยวกราดของบุรุษผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามี ทำไมเจ้าทำไม่ได้หรือ หรือว่าเจ้าไม่อยากจะทำ เจ้าเป็นคุณหนูผู้สูงศักดิ์เช่นนั้นหรอกหรือการทำหน้าที่ปรนนิบัติแม่สามีและทำหน้าที่เป็นมารดาให้แก่บุตรีของข้าไม่ใช่หน้าที่ของฮูหยินเอกที่ได้รับสมรสพระราชทานหรอกหรือ หานเหวินซินไม่เปิดโอกาสให้นางได้กล่าววาจาอันใด เขายังคงพูดต่อไปว่า ธิดาน้อยของข้านางมีนามว่าหานลี่มี่ นางอาจจะดื้อซนบ้างตามประสาด้วยเป็นเพราะมารดาของนางสิ้นใจตั้งแต่ให้กำเนิดนาง ทุกคนในจวนเลยตามใจนางมาก จนนางเอาแต่ใจข้าก็ขอฝากลี่มี่ให้เจ้าดูแลด้วยก็แล้วกัน สลีลาได้แต่นั่งก้มหน้า เช้าวันถัดมาของการแต่งงานมันเป็นเช่นนี้หรอกหรือ นางเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน ไม่มีถ้อยคำหวานชื่นใจใดๆซึ่งก็เข้าใจได้อยู่คนไม่รู้จักกันไม่ได้รักใคร่กันสองคน ถูกจับให้มาอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ไม่ควรจะเย็นชาแบบนี้ การต้อนรับของท่านแม่ทัพแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้คิดว่านางเป็นภรรยาของเขา เขากดนางลงต่ำไม่ต่างจากสาวใช้ แต่เมื่อนึกถึงคำกล่าวที่ผ่านมาว่า ข้ากับเจ้าเราจะแต่งงานกันแต่เพียงในนาม ท่านแม่ทัพกล่าวกับนางเช่นนี้อาหลินไม่ได้นึกเสียใจเลยนางไม่ได้อยากจะเป็นภรรยาของเขา ตรงกันข้ามนางกลับดีใจมาก เอาเถิด นางจะทนรอวันที่เขาหย่ากับนาง แม้ว่าท่านแม่ทัพจะไม่สนใจที่จะฟังสิ่งที่นางจะกล่าวแต่เพื่อตอบแทนที่ท่านแม่ทัพไม่คิดจะหักหาญน้ำใจของนาง อาหลินจะปรนนิบัติท่านแม่ของเขาและดูแลคุณหนูลี่มี่อย่างดีจิตวิญญาณความเป็นครูของนางทำให้นางเกิดความรักที่จะสั่งสอนอบรมเด็กน้อย อ้ออีกอย่างประเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปพบท่านแม่ของข้าหานเหวินซินมองตามร่างน้อยที่เดินออกไปจนลับตา ความประทับใจในตัวนางนั้นยังไม่เสื่อมคลาย แต่นึกถึงสิ่งที่นางลงมือกระทำช่างน่ารังเกียจ สตรีผู้นี้ไม่ได้มีจิตใจงดงามดั่งใบหน้าของนาง ช่างน่าชังนัก ณเรือนสองของมารดาท่านแม่ทัพที่โต๊ะอาหารสองพ่อลูกกำลังร่วมโต๊ะมื้อเช้า ไม่เอาลี่มี่ไม่เอาวันนี้ เสียงของคุณหนูน้อยกรีดร้องยามเมื่อไม่ได้ดังใจลั่นไปทั้งเรือน ลี่มี่ลูกทำอะไรหืมไหนบอกท่านพ่อสิ ลูกไม่ชอบกินผักเจ้าค่ะ หานเหวินซินไม่สามารถจะทำใจแข็งบังคับให้บุตรสาวตัวน้อยกินผักได้ ตัวเขาเก่งกล้าสามารถวางแผนการรบวางแผนช่วยองค์รัชทายาท แต่ไม่มีความสามารถในการบังคับบุตรสาวตัวน้อยๆให้กินผัก วันนี้พ่อจะให้คนผู้หนึ่งมาเป็นพี่เลี้ยงให้แก่เจ้าดีหรือไม่ ใครหรือเจ้าคะท่านพ่อ พ่อได้รับพระราชทานโองการแต่งนางเข้ามาเป็นฮูหยินแต่พ่อไม่ได้ผูกสมัครรักใคร่นางนางอาจจะอยู่ในจวนของเราสักระยะหนึ่งพ่อจึงจะให้นางมาดูแลลี่มี่ของพ่อ บางทีนางอาจจะเป็นคนที่ลี่มี่รักลี่มี่อาจจะตั้งใจเรียนและเชื่อฟังนางมากกว่าพ่อก็เป็นได้นะลูก แค่ฟังว่านางคือคนที่ท่านพ่อแต่งงานด้วย คุณหนูน้อยลี่มี่ก็เกิดความไม่พอใจนางจึงหันไปหาท่านย่า ท่านย่าท่านย่าเจ้าคะท่านพ่อจะให้ฮูหยินคนใหม่ของท่านพ่อมาเป็นพี่เลี้ยงหลานลี่มี่ไม่ต้องการนางท่านย่าไล่นางไปนะเจ้าคะ ฮูหยินใหญ่ผู้เฒ่าเมื่อได้ฟังวาจาของลี่มี่นางก็ได้แต่ส่ายหน้าในวาจาเกินตัวของเด็กน้อย พลันนึกถึงเมื่อเช้าบุตรชายของนางได้นำพาบุตรสะใภ้เข้ามาทำความเคารพนาง และแนะนำให้นางรู้จักพร้อมกับบอกว่าต่อไปอาหลินจะเป็นผู้ดูแลปรนนิบัตินางในฐานะแม่สามี อาหลินผู้นี้จะทำทุกอย่างในจวนตั้งแต่เข้าครัวปรุงอาหารดูแลลูกสาวดูแลบ่าวไพร่ในจวน นางเองก็ไม่เข้าใจความคิดของบุตรชายเท่าใดนัก การออกคำสั่งให้ฮูหยินของตนเองทำหน้าที่มากมายเหล่านี้มันมากมายเกินกว่ากำลังของสาวน้อยบอบบางนางหนึ่งจะทำไหว ลี่มี่ของย่าร้องไห้ทำไมใครทำอะไรเจ้าไหนจงบอกให้ย่าได้รู้เถิด ท่านพ่อแต่งฮูหยินคนใหม่เจ้าค่ะท่านย่าลี่มี่ไม่ชอบท่านย่าไล่นางออกไปจากจวนนะเจ้าคะ ปากเล็กๆยังคงเอ่ยออกมาด้วยความเสียใจตามประสาเด็กน้อย ลี่มี่เจ้าจงฟังย่าท่านพ่อของเจ้าแต่งงานใหม่ก็ด้วยความจำเป็นฮ่องเต้ทรงมีพระราชโองการให้ท่านพ่อของเจ้าแต่งกับนางมิใช่ว่าท่านพ่อจะไม่รักเจ้าเสียเมื่อไหร่